มีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกในช่วงวัยรุ่นเรียนไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันอาทิตย์ครับผมตะวันโด่ง9โมงครึ่งครับกับคุณพระช่วยทางช่องพอยกฎหมายเลข23ครับ
ครับผมช่วงแรกครับวัยรุ่นเรียนไทยนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องราวของกล่องปริศนา
ครับผม ในกล่องนั้นจะมีสิ่งของตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
หรือของพื้นบ้านของพื้นถิ่น
ครับให้น้องๆรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ว่ามันคืออะไรใช้ทำอะไร
เรียกว่า อะไร
ครับผม
นะอ้าวน้องสองท่านครับผมน้องบาสและน้องจ๊อบครับ
เชิญครับ
และสองวัยรุ่นที่สนใจจะมาร่วมเรียนไทยกับคุณพระช่วยในวันนี้นั่นก็คือน้องจ๊อบยศธรและน้องบาสชัชชนสองนักแสดงหนุ่มใสไฟแรงนั่นเองล่ะครับ
อ้าวมาคุยเรื่องโจงบาสเคยนุ่งโจงใช่ไหม
เคยครับจริงๆต้องบอกก่อนบัสเคยประกวดแล้วก็จะมีการแต่งชุดไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อเหรอ
เคยนุ่งเคยนุ่งอยู่เหมือนกัน
ผม สมัยเด็กๆหรือว่า
ก็ประมาณมหาลัยเงี้ยครับเคยประกวดนี้
ประถม อ๋อมหาวิทยาลัยแล้ว
จ๊อบอ่ะ
จำได้ล่าสุดน่าจะ10 กว่าปีที่แล้วครับสมัยเดินถือป้ายเด็กๆนานแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> นานแล้วจำไม่ได้ล่าสุดว่าเมื่อไหร่แต่
ตามงานต่างๆ
เหรอ
ว่าที่ลางๆก็คือน่าจะเป็นตอนเด็กๆรู้สึกว่าไม่เคยใส่ที่มันเป็นแบบตัวที่เป็นผ้าสำเร็จแบบนี้มาเลยเคยใส่แต่ที่มันเป็นแบบนุ่งแล้วก็รูดซิปขึ้นมา
อ๋อสำเร็จ
อันนี้คือเป็นผ้ายาวใช่อันนี้คือไม่รู้ว่าเรียกแล้วว่าอะไรแต่ว่าคือมันมีกระบวนการของมัน
อาหารไทยที่ชอบจ๊อบครับ
ชอบอาหารใต้เพราะว่าเป็นคนชุมพร
อาหารใต้เหรอ
ใช่ใช่ผมเป็นคนใต้คนชุมพร
อ๋อ
ใช่ครับชอบกินอาหาร
อ๋อ
แล้ว
ใต้พวกแกงเขียวหวานอาหารทะเลก็ชอบเพราะว่าที่บ้านราคาถูก
ครับบ้านละครับ
บัสก็
ชอบทาน
แกงส้มครับ
แกงส้ม
คุณแม่ทำแกงส้มอร่อยอย่างนี้เลย
เหรอ
ครับผม
กินมันบ้านๆดีนะ
แกงส้มในบ้านๆเลย
อ่ะเดี๋ยววันนี้
ครับผม
เราเชิญผู้รู้มา เกี่ยวของรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า
ครับผม
ครับ
ได้จอกกับบาสดูว่ามันคืออะไรและใช้ยังไงเรียกว่าอะไร
ครับผม
นะ ขอเชิญครับดร.สุรัตน์จงดาครับผมครูไก่ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับมาอีกแล้วเข้าตรงกลางเข้าตรงกลาง
ครับ ครูไก่
ครับผม
ครับผมวันนี้ของที่เตรียมมาเป็นไงครูไก่เป็นประเภทไหนฮะ
ของที่เตรียมมาเป็นทั้ง
หลากหลายไหม
ของใช้
มีของใช้ด้วย
มีของใช้นะแล้วก็จะมีพืชก็มีนะ
พืช
จะรู้จักไหมเด็กรุ่นใหม่นี่
พืชอะนะ
พืชเนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะรู้จักเคยเล่นไหมแล้วเอามาเล่นกันตอนเป็นเด็กๆอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นของเล่นของเด็กๆด้วย
ของเล่นของเด็กๆสมัยก่อนหาอะไรเล่นยากใช่แล้วครับ
โอ้โหสมัยนั้นนะ
อ่ะน้องบาสอยู่กับพันเลยจ๊อบอยู่กับพี่
โอเคครับ
เออ
มา
ไป
ประจำที่เลยครับ
สำหรับกติกาในรอบของสิ่งนี้คืออะไรในวันนี้ น้องจ๊อบและน้องบาสจะถูกแยกออกเป็น2ฝั่ง และจะมีกล่องปริศนาทั้งหมด 5 กล่อง โดยน้องทั้งสองจะเลือกตอบกล่องไหนก่อนก็ได้ ถ้าหากใครตอบถูกก็รับคะแนนสะสมเพิ่มไปเลย1คะแนนนั่นเองขอรับ และถ้าหากพร้อมแล้ว เราไปให้หนุ่มๆเลือกเปิดกล่องปริศนากล่องแรกกันได้เลยขอรับ
อ้าว เดี๋ยวให้ฝั่งพี่เท่งเลือกก่อน
ยอมเสียสละนะ
จ๊อบเลือกเลย
เอาเบอร์3ครับเบอร์3
อ้าว
เบอร์3
เบอร์3นะฮะ ของปริศนาในกล่องนี้คืออะไรนะครับ เปิดขึ้นมาจะรู้จักไหมรอลุ้นเลยนะรอลุ้นเลยนะ
ครับ
คอยดูซิว่าของสิ่งนั้นคืออะไร ของสิ่งนั้นคืออะไร
ไปดูได้ดูได้
ดูได้
ใกล้ได้
ดูได้ห้ามจับดูได้ดมได้คืออะไรคืออะไร
สามารถถามได้ไหมครับมันมีไว้ทำอะไร
ถามพี่สองคนนี่เลยถามที่ปรึกษา
มันมีไว้ทำอะไร
ถามที่ปรึกษา
มันมีไว้ทำอะไร กันมด
กันมดอ๋อที่บ้านผมใช้แบบนี้อยู่แต่
เริ่มนึก
ว่ามันไม่ได้โบราณขนาดนี้
ลักษณะคล้ายๆเหรอ
วิธีการใช้มันคล้ายๆกันครับ
บ้านคุณใช้งี้เหรอ
ไม่ผมบอกแล้วว่าอันนี้ มันโบราณไปหน่อยบ้านผมไม่ได้ใช้แบบนี้
บางทีพี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ดูเหมือนหนุ่มจ๊อบและหนุ่มบาสจะพอรู้แล้วว่าของปริศนาชิ้นนี้คืออะไร แต่คำตอบนั้นจะถูกต้องหรือไม่ เราไปลุ้นพร้อมๆกันได้เลยขอรับ
บาสเป็นไงดูแล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรอ่ะคิดว่า
ว่าเหรอครับ
คิดใหญ่คิดใหญ่ <laughs> ปรึกษากันใหญ่
ไปอย่างนี้ป่ะ
เอาอย่าใกล้หมดเวลาแล้วเขียน
เลยใช่ไหมฮะ
เขียนเลยครับเขียนเลยครับ
ผมต้องเขียนยังไง
เดี๋ยวหมดเวลาครับ
ผมเขียนว่าเขียนอธิบายเลยใช่ไหมว่ามัน
พร้อมเสร็จแล้วนะครับอ่ะเปิดให้ผู้ชมดูนะ พร้อมเปิดเลยครับ
ที่รองขาตู้กับข้าว
อันนี้ถ้วยรองฐานโต๊ะกับข้าว
แหมใช้คำในเมืองเลย ใช้คำสูง แหมถ้วยรองฐานโต๊ะ
ตัดสินไหม
ครับผม
ได้1คะแนนทั้งคู่เลยครับ
มาถูกทางมาถูกทาง
ก็คือถ้วยรองตู้กับข้าวก็ได้หรือบางบ้านเขาเอาไปรองขาโต๊ะก็ได้นะคือมันจะมีกี่อันมันจะมีกี่อันสี่อันแล้วก็จะใส่น้ำไว้ใช่ไหมข้างในเนี้ย
รอบนอก
ครับรอบนอกเพราะอะไรเพราะถ้าใส่เนี้ยแล้วไม้อ่ะมันจะผุ
ง่าย
มันจะผุง่ายใช่ไหมครับเพราะว่ามดมันจะชอบขึ้น
พูดไปอาจจะยังเห็นภาพกันไม่ชัดเจนนะขอรับครูไก่เลยจะมาสาธิตวิธีใช้ให้สองวัยรุ่นและคุณผู้ชมได้เห็นกันสดๆไปเลยขอรับ
ปกติสมัยก่อนเป็นตู้ไม้
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นตู้อลูมิเนียม
สแตนเลส
สแตนเลสอลูมิเนียมหมดแล้วนะ
เพราะอย่าลืมว่าของคาวของหวานอะไรที่กินกันแล้วก็จะมาในตู้ข้าวนี่แหละ
ครับผม
ลองใส่ดูลองใส่ดู
ช่วยกัน
ช่วยกันสิ
ฟังดูก่อน
เอามา วางครับ
ชนไหมชนไหมระวังแตกระวังแตก
ถือว่าทำได้
ถือว่าทำได้
ได้ลองทำไง
ขึ้นหน่อย
อ๋อเขาก็จะลองอย่างนี้
ใช่
โอเค
แล้วก็ไปเอาน้ำมาเติมนู่นน้ำเขาเอากาน้ำมาให้เรียบร้อย
บาสเอาน้ำเติม
น้ำเติม
ก็จะใส่รอบนอก
ใช่
นะ หรือประมาณหนึ่ง
เขาใส่รอบนอกใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มดมันจะไปกัด
อันนั้นนอกไป
อ๋อใส่ในนี้เขาบอกรอบนอกเลย
รอบนอกของชาม
รอบนอกของถ้วยนี่
โอ้ก็ไม่บอกไง
ผมว่าอย่างนี้มดก็ไม่ขึ้นหรอกครับคนก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน
อย่ามดจะขึ้นตรงขานี่เป็นหลัก
เอาคุณพระเท่งครูไก่หมายถึงรอบนอกของถ้วยไม่ใช่รอบนอกแบบนั้นนะขอรับสำหรับคำถามข้อแรกนี้ทั้งหนุ่มจ๊อบและหนุ่มบาสก็ไม่มีใครยอมใครเก่งกันทั้งคู่แบบนี้ก็รับไปเลยครับคนละ1คะแนน
ต่อไปฝ่ายน้องบาสบ้าง
บาสเลือกครับอะไรดี
ผมเอาเลข2ครับ
เลข2นะครับเลข2เลข2เป็นอะไรเดี๋ยวครูเปิดให้มาลุ้นกันว่าในกล่องที่2นี้คืออะไร ว้าว
โอ้สบายเลยเนี่ย มาแต่เช้าเลยเนี่ย
ดูไหมเขียนได้เลย
เขียนได้เลยอันนี้ได้ไหมลูก
นี่ใครตอบเร็วกว่าชนะไหมครับ
ตอบเร็วใช่ว่าจะถูกครับ
เห็น
ข้อนี้ดูหนุ่มๆจะมั่นใจกันมากเลยนะขอรับตอบกันไวแบบนี้แต่คำตอบที่เขียนลงไปจะถูกต้องหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
ข้อนี้ไม่ยากนะ
ครับผม
เพราะว่ามันรูปทรงน่าจะคุ้นๆตานะครับ
ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะ
ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่สิ่งนี้คือเปิดได้เลยครับ
เตารีดครับ
เตารีดนะครับได้คนละ1คะแนนเป็น2คะแนนนะครับเตารีดรุ่นนี้
บ้านผม ทันใช้
เด็กๆรู้ไหมลูกว่าใช้ยังไง
ไม่ทราบเลย
เราเคยเห็นแต่ขายเป็นของที่ระลึกใช่ไหมเป็นขายของเก่าใช่ไหมมาดู
ตั้งโชว์ให้ดูกัน
เตารีดรุ่นโบราณเดิมไม่มีไฟฟ้าแล้วคนโบราณใส่เสื้อผ้าเรียบไหม
ต้องมีบ้างนะ
ต้องเรียบก่อนที่จะมีเตารีดอย่างเงี้ยลูกวิธีทำให้ผ้าเรียบของคนโบราณเนี่ยเขาจะเอาผ้าเนี่ยไปลงแป้งเปียกเลยแป้งแล้วก็เอาเสื้อผ้าสมัยก่อนเราเคยลงแป้งใช่ไหมลงแป้งผ้านุ่งลงแป้ง
แข็งเหรอ
ใช่แล้วก็เอาเปลือกหอยเบี้ยเนี่ยมาขัดครับ ขัด
หอยเบี้ยนี่เป็นไง
หอยเบี้ยมันจะเป็นหอยกลมๆนูนๆลูกแล้วก็ผิวเรียบๆแล้วก็เอามาขัดก็เรียกว่าขัดผ้าขัดผ้าจนเรียบมันก็กลายเป็นผ้านุ่งแล้วก็ต่อมาเขาก็จะพับไว้มันก็จะเป็นรอยพับที่เป็นลิเกเคยเห็นไหมที่เป็นรอยพับแล้วก็มีที่อัดหรือทับไว้ให้มันเรียบต่อมาอย่างเงี้ยก็เข้ามาเป็นเตารีด
ครับ
เหล็กอย่างนี้เข้ามาแล้วก็ใส่ถ่านไฟ
คุณพันเอามือหยิบถ่านมาเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรคืออะไรเฮ้ยอะไรคืออะไร
มันไม่ได้ที่มันร้อน
มันไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
เอามาทางนี้เอามาทางนี้
อ๋อผมรู้แล้วที่เขาเรียกว่าเตารีดก็คือว่ามันใส่ถ่านเหมือนเตา
ใส่ถ่านเหมือนเตา
โอ้
นี่
เอา เขาครับแล้วอย่างนี้เวลารีดออกมาพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผงถ่านอะไร
ผงมันจะไม่โดนเสื้อไม่โดนผ้าเหรอครับ
ไม่
ไม่ลูกมันอยู่ข้างในครับไม่ร่วงไม่ร่วง ลองล็อกเลยนะ
นี่ไง
เนี่ย ล็อกแล้วรอมันร้อนด้วยนะ
ต้องรอมันร้อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอมันร้อนก่อนแป๊บหนึ่ง
คือข้างล่างมันไม่ได้มีรูระบายใช่ไหม
ไม่มีนี่ได้อุ่นๆแล้วลูกมาจับดูนี่นี่
นะครับ
เดี๋ยวรอมันร้อนๆนิดนึง ทีนี้เอาใบตองมา เดี๋ยวรอก่อนมันยังไม่ร้อนดี พรมน้ำพรมน้ำ
เวลาเราใส่ถ่านรอบนึงเนี่ยครับเราสามารถรีดได้นานไหมครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าประมาณชั่วโมงนึง
แป๊บเดียวลูกมันก็ถ่านก็ประมาณมันก็เปลี่ยนถ่านได้
เพิ่มเรื่อย
แล้วเราก็เติมถ่าน
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยลูก
ใครรีดอ่ะ
เอ้าผมอีกเหรอ
นี่ไง
เอาไหนแล้วลูก
เด็กรุ่นใหม่รีดดิ
น้องลองดูให้น้องๆลอง จ๊อบลองก่อนให้จ๊อบลองก่อน
ยกรีดเลย
ต้องทำดีๆนะคือทางบ้านผู้หญิงเขาดูอยู่
เหมือนกันไหมลูก
ถ้าเป็นผมสมัยก่อนผมก็คงใส่เสื้อยับแหละ
ลองรีดป่ะ
บาสลองบ้างบาส
ลองสิลูก
จริงๆผมเคยนะ
เคย
ให้แม่รีด
บางทีเนี่ยเราขี้เกียจจะพรมเราทำเงี้ยอมแล้วก็พูด
ด้วยเหรอ
ด้วยสิจริง
จริงอ่ะ
จริงเราทำอย่างนี้อมแล้วก็พูดลงไปจริง
ผมนึกพูดเล่นๆกันนะเนี่ย
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆนี่แหละ
แล้วมันจะไม่เป็นคราบขาวๆนะคราบน้ำลายคราบ
ไม่มี
อมน้ำไปแล้วอมน้ำไปแล้ว
รีดเลยลูก ร้อนนะเตารีดร้อน เรียบนี่รีดผ้าเรียบนี่เห็นไหม
เรียบอยู่นะฮะ
เรียบอยู่
เรียบอยู่
และนี่ก็คือเตารีดโบราณหนุ่มจ๊อบหนุ่มบาสได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างขอรับแตกต่างจากเตารีดที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันบ้างหรือเปล่าเอ่ยสำหรับข้อนี้2หนุ่มก็ยังตีเสมอกันมาอยู่ที่2-2 คะแนนข้อหน้าจะมีใครแซงขึ้นนำหรือเปล่าไปร่วมลุ้นกันได้เลยขอรับ
ต่อไปฝ่ายไหนฝ่ายน้องจ๊อบ จ๊อบชอบอันไหนลูก
เบอร์หนึ่งดีกว่า
เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
รู้ได้ไงว่าเบอร์หนึ่งดีกว่า ดีกว่าไอ้สองเบอร์นี้
ความรู้สึกข้างใน
มา เป็นอะไร
ใช่เลย
ไม่ใช่ตอบว่ากรอบรูปนะ
ไม่ตอบเลย
สำหรับโจทย์ในข้อนี้เป็นรูปถ่ายของสะพานแห่งหนึ่งมาดูกันสิว่าทั้งสองหนุ่มจะรู้หรือไม่ว่าสะพานในรูปคือสะพานอะไร
สะพานอะไร
ผมเคยไปนั่งเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วล่องไปเรื่อยๆเขาบอกว่าสะพานเนี่ยพับได้
สะพานอะไร
สะพานบ้าบอกพับได้ ยกได้
ได้
สะพานอะไรลูก
แต่ที่จำได้ก็คือว่าวันนั้นก็ผ่านประมาณ10 กว่าสะพานครับ
โอ้โหแนะนำหลายสะพาน
ประมาณ10 สะพาน
บาสพอคุ้นไหม
มันจะ ยกขึ้นได้
คุ้นอยู่ประมาณสองที่ครับแต่ไม่รู้ว่า
อยู่ในใจสองที่
อยู่ในใจสองที่
ใจสองที่นะ
มาตอบนะฮะ สะพานอะไร
สะพานอะไรเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละอย่างน้องจ๊อบบอก
จ๊อบบอกนะ
ลอง
ดู
ครูใบให้หน่อยก็ได้สร้างปี 2475
โอ้โห กระจ่างเลยล่ะ
ผมรู้เลย
ตอบแล้วมา
แล้วนะครับ
ลุ้นกันว่าใช่หรือไม่
เขาเปิดให้เรือ แล่น
เปิดเพื่อให้เรือแล่นผ่านได้
ก่อน
พร้อมยังพร้อมยัง
ครับผม
พร้อม
พร้อม เปิดเลยครับ แทมแทมแทม
สะพานพุทธ
สะพานพุทธเหมือนกัน
ลอกผมไหมเนี่ย
เลยไปหน่อยก็เป็นสะพานพฤหัส
ขอเสียงตบมือให้ทั้งสองคนเลย
ถูกแล้วถูกแล้ว
จริงๆชื่อสะพานนี่คือสะพานพระพุทธยอดฟ้า นะครับก็เราก็เรียกสั้นๆว่าสะพานพุทธสะพานพุทธสร้างขึ้นเมื่อปี 2475 เป็นอนุสรณ์ในการฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 150 ปี สร้างในสมัยรัชกาลที่ 7 โครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็กแล้วก็เชื่อมฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีเข้าด้วยกัน ถ้าขึ้นดูทางอากาศเนี่ยจะเป็นรูปทรงของลูกศรตรงนี้จะเป็นหางศรและจะมีลูกศรเข้าไปทางฝั่งที่เป็นวงเวียนใหญ่ที่เราพูดถึงทุกวันนี้ครับ ที่ทำเป็นลูกศรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเป็นตราสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ 7 คือพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นรูปศรสามเล่มนะครับก็คือสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับผม
ผ่านไป3ข้อ2หนุ่มก็ยังตอบได้ทุกข้อเก่งจริงๆเลยนะครับเก่งแบบนี้ก็รับคะแนนไปเลยทั้งคู่เป็น3-3 คะแนนขอรับ
ต่อไปใครบ้างบาสใช่ไหมลูก
บาสอะไรดีครับ
บาสอะไรดีครับ
เอาเลข5แล้วกันครับ
เลข5ใช่ไหม
มาดูหมายเลข
มาดูหมายเลข5สิคืออะไร เฮ้ย
โอ้เดินง่ายไปครู
ฮะ
แผ่นเสียง
พี่ตอบทำไมล่ะเนี่ย
จ๊อบกับบาสรู้ไหมคือแผ่นเสียง
รู้
ครับรู้ดิ
ง่าย
กำลังจะเขียนเลย
ไม่ได้ทายว่าแผ่นเสียง
สิ่งของปริศนาในข้อนี้จะเป็นอะไรจะง่ายอย่างที่คุณพระเท่งบอกจริงๆหรือเปล่า
ผมจะถามว่าเพลงในแผ่นเสียงเนี่ยเป็นเพลงอะไร แล้วมีอะไรอยู่ในนั้น
อ๋อจะมีเพลงให้เราฟังกัน
เราจะเชิญนักร้องในแผ่นเสียงนี้ออกมา
อุ้ย
อาจารย์
ทำได้ขนาดนั้นเลย
ได้สิคุณพระช่วยนะ
จุดธูปเลยนะ
เชิญน้องนุเพลงเอกมาณบัดนี้
สวัสดีนุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับกล่องปริศนาในข้อนี้ถือว่าเป็นโจทย์พิเศษจะมาในรูปแบบของบทเพลงซึ่งจะมีเพลงมาให้ฟังและคำถามจะเกิดขึ้นจากเพลงนี้คุณผู้ชมและน้องๆอย่าฟังจนเพลินนะครับโดยจะขับร้องผ่านน้ำเสียงของนุอนุกูลจากรายการเพลงเอกซึ่งบทเพลงที่นำมาเป็นโจทย์ในวันนี้นั่นก็คือเพลงของกินคนเมืองและเพลงนี้จะซ่อนคำถามอะไรไว้ไปสดับรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ
แกงแค่จิ้นงู ไส้อั่วจิ้นหมู แกงหน่อไม้ซา คั่วบะถั่วพู น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง คั่วผักดอง หนังปองน้ำ ปู แกงผักเสียงดา ใส่ปลาแห้งด้วยนะเจ้า แกงบองแกงตุน กับแกงหยวกกล้วย ตำบะหนุนยำเต่า ซาบะเขือพลอย แกงเห็ดแกงหอย ก้อยป่าลุก แกงบะขอมกอม แกงอ่อมเครื่องใน แกงผัดเลือดลอ อ๋อยำหน่อไม้ น้ำเมียงน้ำผัก กับแกงฮังเล น้ำพริกอีเก เฮ่ยำจิ้นไก่
โจทย์ข้อนี้พิเศษมากๆ เพราะไม่ได้มีแค่เพลง แต่เรายังมีอาหารเหนือหลากหลายเมนู ให้หนุ่มจ๊อบและหนุ่มบาสได้ลองชิมกันอีกด้วย และคำถามจะแฝงมากับอาหารเหนือที่สองหนุ่มได้ลองชิมนั่นเองล่ะขอรับ แม่เห็นแล้วน้ำลายไหล แต่ละเมนูนี่น่ารับประทานจริง ๆ เลยนะขอรับ
เคยกินอาหารเหนือไหมลูก
เคย
บาสเคยไหมครับลูก
เคยครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่คำถามกินให้อิ่มเลยนะลูก อิ่มแล้วแหม
ก็นอนเลยครับ
ทางบ้านก็
หาอะไรกิน
ข้าวมากินด้วยกันนะครับ
นี่ขออภัยผมต้องใช้มือกินนะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าขันโตก
อย่างนี้นะฮะ
ขันโตกขันก็คือสำรับนี่แหละ ขันก็คือพานนี่แหละโตกก็คือพานก็ได้ ขันคือภาชนะใส่ของ ก็ได้นะฮะเรียกขันโตกนะคือจะกินยกมาอย่างเงี้ย บ้านเราก็บางทีเราก็ใส่ถาดนะแต่เป็นสำรับนะ กินไปด้วยกูจะเข้าสู่คำถามแล้วนะ
คำถามคือ
อันไหนเรียก แกงแค
มีในเนื้อเพลงด้วยนะ
มีในเนื้อเพลงด้วยอันไหนเรียกแกงแค
ผมว่าผม
อันนี้ไม่ต้องเขียนอันนี้ไม่ต้องเขียนใช้วิธีชี้ อันไหนเรียกแกงแค
คุณจะเพิ่งมั่นใจไปผมอาจจะแบบ acting อยู่ก็ได้ผมไม่รู้
ผมให้คุณทายก่อนเลย
อันไหนเรียกแกงแค
นี่ถอนหายใจอะบ้า
ถอนทำไมลูกถอนหายใจทำไมครับ
ผมนึกแล้วในใจ คุณนึกยัง
อ้าวครูนับ1 2 3ให้ชี้พร้อมกันนะ1 2 3
โอ้โห ทั้งสองหนุ่มชี้เมนูเดียวกันซะด้วยนะขอรับ ว่าแต่ว่าเมนูที่ทั้งสองหนุ่มเลือก จะใช่แกงแคจริง ๆ หรือเปล่า ไปฟังเฉลยจากครูไก่กันได้เลยขอรับ
นุรู้ไหมอันไหนเป็นแกงแค
ผมอะตอนแรกผมคิดว่าอันนี้เป็นแกงแค
ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันมีน้ำเยอะเลยพี่บ้านผมอะอะไรที่มันเป็นแกงมันต้องมีน้ำเยอะๆไง
ใช่
คิดว่าอันนี้เป็นแค
เฉลยนะครับนุได้1 คะแนน
สรุปนุชี้ถูกเหรอ
เอากลายเป็นพี่นุตอบถูกไปซะอย่างนั้น แล้วเมนูที่สองหนุ่มตอบไปเป็นเมนูอะไรกัน เราไปฟังครูไก่อธิบาย ให้หายข้องใจกันดีกว่าขอรับ
นี่คือแกงแคจิ้นวัว
ขยายความนะครูแกงแคจิ้นวัวคือ
ก็คือจิ้นก็คือชิ้นก็คือเนื้อ ก็คือแกงที่ใส่กับเนื้อวัวอยู่ข้างในนี้นะครับแกงแคชิ้นวัวนะครับเข้าใจถูกต้องแล้วแกงแคมีลักษณะเหมือนแกงเลียง เป็นแกงที่ใส่ผักเยอะๆเนี่ยลูกมีผักเยอะๆเนี่ยมีบวบงูเนี่ยมีถั่วฝักยาวแล้วก็มีชะอมมีอื่นๆอีกนะครับเนี่ยแกงแคมีเห็ดด้วยนะครับ
จริงเมื่อกี้ฟังตอนแรกผมพยายามมองหาดอกแคผม
ไม่มีแกงแคไม่มีดอกแคนะครับแกงแค
มันเหมือนเป็นแกงอ่อมป่ะครับคล้ายๆ
คล้ายกันแกงอ่อมก็ได้แกงเลียงก็ได้นะครับรสชาติก็เหมือนแกงอ่อมหรือแกงเลียงด้วย
แล้วที่ชี้ผิดอ่ะ
อันเนี้ยที่ชี้ไปเนี่ยเรียกว่าคั่วเห็ดถอบก็คือเห็ดบ้านเราเรียกเห็ดเปราะหรือเห็ดเปราะเนี่ยอร่อยเพราะว่า
อร่อย
หากินยากมากอันเนี้ยก็คือไข่มดแดงใส่ไข่เนี่ยคั่วไข่มดแดงใส่ไข่นี่เนี่ยกินไปเลย
หากินยากมาก
กินยากกินยากอันนี้ลาบคั่วนี่ตัวนี้ลาบคั่วลาบเหนือเนี่ยจะเป็นคั่วก็คือลาบสุก อันนี้น้ำพริกน้ำปูก็คือน้ำพริกแล้วก็ใส่น้ำปูก็คือเอาปูนามาตำแล้วคั้นเอาน้ำมัน
เรียกว่าน้ำปู
อันนี้หน่อไร่หน่อไร่ก็คือหน่อไผ่ครับ
อันนั้นไม่ใช่น้ำพริกหนุ่มฮะ
เป็นน้ำพริกหนุ่มจะใส่น้ำปูเข้าไปด้วย น้ำปูก็เหมือน ง่ายๆเหมือนน้ำปลาร้านั่นแหละแต่ว่าทำจากปู อันเนี้ยเมื่อกี้ใครกินไป
อันนี้อร่อยอันนี้
อร่อยใช่ไหมเป็นรู้สึกเป็นไง
เหมือนห่อหมกบ้านเราเลย
รสชาติเป็นไงเผ็ดๆมันไหม
คืออะไรครู
ฮะ
คืออะไร
แอปอ่องออร่อยไหม
อ่องออร่อย
มันทำมาจากอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
จากอะไรครับ
ทำมาจากสมองหมู
ผมกำลังจะตัก
โอ้โห
ก็วันนี้นะครับขอบคุณน้องนุเพลงเอกนะครับที่มาร้องเพลงของกินคนเมืองแล้วก็ขอบคุณร้านม่านเมืองรามคำแหง112นะครับซึ่งเราจะไปอุดหนุนแน่นอน
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับขอบคุณนะครับอ้าวข้อนี้สรุปคือไม่ได้สักคะแนนนะครับยังได้3เท่ากันนะครับ
ได้ลองทานอาหาร
สำหรับโจทย์ในข้อนี้ทั้งหนุ่มจ๊อบและหนุ่มบาสตอบผิดทั้งคู่ทำให้คะแนนยังเสมอกันอยู่ที่3-3 คะแนนแต่ไม่ต้องเสียใจไปนะขอรับเพราะยังมีโจทย์ข้อสุดท้ายรอสองหนุ่มอยู่จะเป็นอะไรไปสนุกกันต่อได้เลยขอรับ
อันนี้ตัดสิน
อันนี้ตัดสินเลย
ข้อสุดท้าย
อันนี้ไม่ต้องมีใครเลือกนะเราเลือกเองนะกรรมการเลือกเองนะข้อสุดท้ายว่าเป็นอะไรนะ อ๋อดูเลยครับ
โอ้โห
อะไรแล้ว
เข้ามาดูใกล้ๆมาดูใกล้
ๆเลยดูใกล้ๆๆทางบ้านจะเห็นไหมเนี่ย
ดูใกล้
จับได้ไหมครับ
ได้นะ
จับได้
จับได้จับได้จับได้นี่ดึงเอาเฉพาะตรงนี้อย่าไปจับขา อยู่แค่นี้
นี่เลยมั้ย
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่นะ
อ๋อนี่จะจับฐาน
ไม่ตอนแรกผมคิดว่าทั้งอันมันคืออะไร
ไม่ใช่
มีอยู่นิดเดียว
คำถามมันอยู่เฉพาะไอ้นี้
อ๋อเหมือนผม
คำถาม
ผมรู้ตักไม่ได้เดียวผมรู้
เอ้า
ผมรู้
เฮ้ย
เอาเหรอ
ผมเคยเล่นตอนเด็ก
เอาละ
ผมก็ตอบได้เลยสิเนี่ยตอบได้เลย
ผมไม่รู้
เหมือนกันผมคิดว่าให้ทายว่านี่คืออะไร
อ๋อฐานให้ทายฐานแน่ๆเลย
ผมคิดว่ามันเป็นที่หล่อเค้กหรือว่าอะไร
รู้แล้ว
รู้แล้วนะ
รู้แล้วไปเขียน
รู้ตอบเลยตอบ
คำนี้ตัดสินนะเนี่ย
เดินทางมาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายกันแล้วนะขอรับเรามาเอาใจช่วยหนุ่มจ๊อบและหนุ่มบาสกันดีกว่าเต็มที่ไปเลยนะขอรับทั้งสองหนุ่ม
บาสเคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็นครับตอนเด็กเคยเล่น
เคยเล่นด้วยเคยเห็นด้วย
เด็กรุ่นนี้เคยเล่น
แปลก แต่ตอนเด็กอะพี่เล่นแต่ไม่รู้เม็ดอะไร ไม่รู้เขาเรียกอะไร
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูว่า
ผิดไหมอายมากเลย
จะใช่หรือไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
เรียบร้อย
คุณชัวร์เปล่า
พร้อม
พร้อมเปิดเลยครับ เม็ดอะไร
เม็ดเปาะแปะ
เม็ดเปาะแปะเม็ดอะไร
เปาะแปะเลย
บ้านผมเรียกแบบนี้ไง
ผมเรียกเปาะแปะ
บ้านผมเปาะแปะ
ท้องถิ่น
แม่ทั้งสองหนุ่มคำตอบน่ารักมากๆเลยนะขอรับแต่จะถูกต้องหรือเปล่าไปฟังเฉลยกันได้เลยขอรับ
ได้คนละ1คะแนน อ้าว
ครู นี่เป็นภาษาท้องถิ่น
อันเนี้ยเป็นกลายเป็นชื่อเล่นมันไปแล้ว
อ๋อ
มันมีชื่อจริง
สงสัยครับครูอันนี้เขาเรียกเม็ดหรือว่าเมล็ดฮะ
จริงๆมันคือฝักมันนะเมล็ดมันจะอยู่ข้างใน แล้วนี่คือฝักมันชื่อจริงมันคืออะไรรู้ไหมลูก เนี่ยไม่รู้สิ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
จริงๆมันน่าให้ครึ่งคะแนนนะ <laughs> ชื่อจริงมันคือต้อยติ่ง เม็ดต้อยติ่งเลยเม็ดต้อยติ่ง
มันคือฝักใช่ไหมครู
ฝักมัน
ฝักต้อยติ่งแต่มันเล็ก
มันเล็กแล้วก็เรียกเม็ดต้อยติ่งเม็ดต้อยติ่งต้อยติ่งเป็นภาษาภาคกลางนะ
ตอนเด็กๆผมเคยโดนพี่แกล้งอ่ะผมไม่รู้ว่าเม็ดลายเล็กๆเขาให้อ่ะเนี่ยอมนี่อร่อย
แตกในปากใช่ไหมเอามาดูที่
หลังจากนั้นเราก็รู้อ๋อมันคือเม็ดเปาะแปะ
อันนี้มีประสบการณ์จริง
ต้นมันเป็นลักษณะไงครู
ต้นมันเป็นต้นไม้ล้มลุกดอกจะสีม่วงใบสีเขียว
เขาเกิดมาทำไมครับเกิดมาเพื่อเปาะแปะ
มันก็เป็น
หมายถึงว่ามันมีประโยชน์ไหมใช้ทำอะไร
มีสรรพคุณไหม
มีนะทางยาไทย
นั่นไง
เขาบอกว่าได้ทั้งรากทั้งใบ
อ๋อเหรอ
รากเนี่ยรักษาโรคไตรักษาไอกรน ส่วนใบเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาถ่ายพยาธิ ยาถ่ายพยาธิแล้วก็บางทีเอามาตำโขกๆแล้วก็พอกแก้ปวดเมื่อย เล่นยังไงเล่นยังไงเด็กๆเล่นยังไง เล่นยังไงเล่นยังไง
เอาน้ำไว้ในมือ
เอาน้ำไว้ในมือ
ใช่คุณก็ทำก่อนเลย
เฮ้ย
ผมดู
แต่มันต้อง เฮ้ย
แต่กันเนี่ย
เออ
แล้วคิดค้นวิธีเล่นกันเนอะไปหามาเล่นกันเนอะว่ารู้ว่ามันแตกได้
ได้บางทีเด็กบ้านนอกหรือเด็กทั่วไปคืออันเนี้ยอุ้ย ดีเพราะอะไรรู้ไหมพี่พันธุ์ก็คือว่าเขาสนใจธรรมชาติ สมัยเราเป็นเด็กเราต้องเอาหัวหญ้าแพรกมาตีไก่กันน่ะ เคยใช่ไหมลูก
เมื่อก่อนมือถือยังไม่มีไง
มือถือไม่มีใช่ครับไอเนี้ยธรรมชาติมันสร้างมาเมื่อกี้ใครถามว่ามันเกิดมาทำไมมันเกิดเฮ้ย
มันกระเด็นแรงเหรอ
แตกแรงกันเนี่ย
มันเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์เพราะว่าเวลามันแตกมันโดนน้ำเฮ้ย มันแตกเพื่อมันทำอะไรลูกเพื่อมันทำอะไร
ขยายพันธุ์
กระจายเม็ดมันออกไป
พี่เด้งลองอมไหมฮะตอนเด็กผม
เพื่อ
โดนหลอกให้อม
โดนหลอกโดนก็โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
สนุกสนานกันใหญ่เลยนะขอรับได้เห็นหนุ่มๆเล่นของเล่นวัยเยาว์กันแบบนี้ก็อดนึกถึงสมัยที่ตัวเองเป็นเด็กกันไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะขอรับท่านผู้ชมสรุปคะแนนในครั้งนี้ทั้งหนุ่มจ๊อบและหนุ่มบาสเสมอกันอยู่ที่4-4 คะแนนเก่งมากๆเลยนะครับสองหนุ่ม
มอบเหรียญทองชิงรางวัลนะครับครบ10 เหรียญมาแลก
รถเบนซ์
แลกรถเบนซ์กับพี่เท่งได้นะครับ
รับไปเลย
ครับเก่งมากนะครับ น้องบาสนะครับ
เดี๋ยวถามน้องจ๊อบน้องบาสเลยวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างครับจากการที่มาร่วมรายการในวันนี้จ๊อบครับ
ผมรู้สึกว่าการที่สิ่งของเก่าๆหรือว่าสิ่งที่เราได้เจอในวันนี้ครับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยรู้เรื่องเราอาจจะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมันในวันนี้แล้วก็อย่างเช่นไอ้เม็ดปอแปะเมื่อกี้มันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เม็ดเนี่ยมันยังมีอยู่ทุกวันนี้แล้วเวลาที่เห็นมาเราก็รู้สึกว่าเรากลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งครับรู้สึกว่า มันยังมีอันนี้อยู่นะนึกว่ามันหายจากความทรงจำเราไปแล้ว
ภาพเก่ามันจะ
ย้อนมาที่เวลาเล่นกับเพื่อนแบบมีสวนมีป่าเล่นตามแบบ อะไรแบบนี้มันยังมีอยู่ครับ
ครับบาสล่ะครับ
ก็ได้รู้ครับรู้ว่าแบบอะไรที่แบบเราเรียกตอนเด็กๆอ่ะมันมีชื่อของมันนะแล้วแบบเราก็มันก็แบบมาเจออะไรพวกนี้ก็ทำให้เราแบบย้อนไปตอนเด็กๆครับว่าแบบเฮ้ยมันมีความสุขนะขนาดตอนเด็กไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเราก็แบบมีความสุขได้ครับ
ครู
ครับ
ยังมีอีกเยอะแยะนะของ เราเก่าๆเนี่ย
ใช่
บางทีเรายังไม่รู้เลยนะ
ถ้าเก่ามากๆก็จะไม่รู้นะครู
หรือมันต่างท้องถิ่นกันอย่างเงี้ยก็เป็นการเรียนรู้นะ
เรียกชื่อเรียกก็ต่างกันด้วยนะ
ชื่อเรียกต่างกันเมื่อกี้มันนะเพราะว่าเราไม่คุ้นชินไงแต่ว่าเราได้เรียนรู้ว่าอ๋ออันนี้เรียกแกงแคนะต่อไปจะได้รู้ว่าอ๋ออาหารอย่างเนี้ยทางภาคเหนือมีอาหารอะไรบ้างนะครับ
ผม
วันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับครูไก่น้องบาสน้องจ๊อบครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผม
ครับผมอ่ะแหมเห็นอาหารข้าวเหนือแล้วหิวข้าวนะครับพักกินข้าวสักครู่ค่อยกลับมาครับคุณพระช่วย
ผม